พวกเราจดใจนิ่งๆนะแล้วก็นึกถึงบุญให้ปลื้มๆ แล้วก็รอรับฟังโอวาทอันทรงคุณค่าจากใครคนหนึ่ง ทบทวนโอวาท ในโครงการเดินธรรมยาตราบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ปีที่ 13 เห็นภาพที่ทุกคนได้มาร่วมกันถวายภัตตาหารพระธรรมยาตราแล้ว ปลื้มจังเลย ทุกคนฉลาดในการหาบุญ ที่1 ปีมีเพียงครั้งเดียวในเส้นทางเดินธรรมยาตรา ผู้ใจบุญทั้งหลายมีดวงปัญญา มาถวายภัตตาหารกันเยอะแยะมากมาย ซึ่งทุกคนอยู่ในสายตาของพระผู้ปราบมาร ใครไปร่วมถวายภัตตาหารพระ ท่านจะคุมบุญให้เป็นพิเศษ ทำเพื่อท่าน ท่านก็คุมบุญให้เป็นพิเศษ ซึ่งทุกคนก็ได้บุญกันอยู่แล้ว แต่ถ้าใครมาร่วมกันถวายภัตตาหารเป็นพิเศษ ท่านก็มีพิเศษให้ และอยู่ในสายตาของพระผู้ปราบมารอย่างใกล้ชิด ควรจะมากันให้เนืองแน่น มาร่วมกันสิ ขอให้ผู้มีบุญทั้งหลายใครไม่ติดอะไรเร่งด่วน ก็มาเอาบุญนี้กัน ซึ่งปีนี้มีเพียงครั้งเดียว บูชาธรรมพระผู้ปราบมาร ทุกคนต้องให้ความสำคัญกับเส้นทางของธรรมยาตราให้มาก เมื่อเราทำเพื่อท่าน เดี๋ยวท่านก็ทำเพื่อเรา และคุมบุญให้เราเป็นพิเศษ ตลอดแสนโกฏจักรวาลอนันตจักรวาล มีแต่โลกเราเท่านั้นที่มีเส้นทางพระผู้ปราบมาร จักรวาลอื่นไม่มีเลย บนสวรรค์ก็ไม่มี ในโลกใบนี้มีเพียงที่นี่แห่งเดียว และทั้งปีก็มีอยู่แค่ช่วงเดียวเท่านั้น ขนาดเทวดายังยืนเข้าแถวประนมมือดังลั่นโลกธาตุ ตอนนี้เกิดสถานการณ์เทวดาปลื้มมาก ถ้าเห็นแล้วเราจะปลื้ม จะได้ไปช่วยกันสถาปนาเส้นทางพระผู้ปราบมารให้หนาแน่น รู้จนไปถึงผู้รู้ ผู้มีญาณที่มีญาณแก่กล้า ท่านก็เล่าต่อๆกันไป ที่เราได้ช่วยกันสถาปนาเส้นทางพระผู้ปราบมารนั้น ไม่ใช่เรื่องธรรมดาเลย ต่อไปเส้นทางนี้จะเป็นเส้นทางที่แสวงบุญของชาวพุทธทั่วโลก ดังนั้นต้องรีบมาตักตวงบุญให้เต็มที่ ซึ่งชาวพุทธเขาหล่อเลี้ยงด้วยเรื่องเร่าร้อน ทำให้แก่ง่ายตายเร็ว แต่พวกเราหล่อเลี้ยงด้วยเรื่องเย็นๆ แก่ยากตายช้า แต่มีเรื่องที่เย็นๆ มีแต่ความปีติสุขหล่อเลี้ยงใจ เพราะเรากำลังทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สำคัญมาก ปิดประตูอบาย เปิดประตูสวรรค์ ซึ่งสะเทือนไปทั้งภพเลย ตลอดแสนโกฏจักรวาลอนันตจักรวาล ก็มีแค่โลกใบนี้เท่านั้น พระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมาร เป็นบุคคลที่ควรเคารพ กราบไหว้บูชา ผู้มีหูทิพตาทิพ ท่านก็จะเล่าๆต่อๆกันไปว่า มีการสถาปนาเส้นทางพระผู้ปราบมาร เพราะฉะนั้นให้ไปชักชวนกัน ไปเอาบุญกันให้ได้ ใครไปแล้วก็ไปอีก ชักชวนกันไปเยอะๆ ใครที่ไม่ได้ไปน่าเสียดายจังเลย และจะเสียชาติที่เกิดมาเป็นมนุษย์ พบพระพุทธศาสนาวิชาธรรมกาย ส่วนใครมาต้อนรับพระธรรมยาตรา ก็ขอให้หล่อรวย สวยฉลาดสมปรารถนากันทุกคน สา